อ่ะต่อไปเป็นเกมแบบนุ่งเสื้อทอดเสื้อนะเอ้าเอ้าเอาลทลทดลทอโอ้าัสบายดีทุกคนอ่าตอนนี้วอนวิวมาฮอดที่จุดหมายปลายทาง โอเคทุกคนอ่าตอนนี้วันวิวจะพาทุกคนมาลิ่นกิจกรรมน้ำวอนวิวอ่าแต่ว่าวันวิวบกหูเทือว่าเห่าจะลิ่นกิจกรรมนังแต่วันนี้วันวิวจะพาทุกคนสาดย่างโอเคเดี๋ยววันวิวสิผ่าทุกคนมาลิ่นกิจกรรมน้ำบอนวิวเด้เลยอ่าต่อไปเป็นเกมนันุ่งเสือ้อทอดเสื้อนอกเปลี่ยนแขนไปจนหดคู่สุด้ายเนาะคู่ใดิอหดก่อนคู่นั่สนาเนาะ ตัวนี้บนวิวจะทึกลงโทษนะทุกคนอแต่ว่าตัวนี้บนวิวจะทึกลงโทษแบบเออเต้นนะน่ะแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วบทลงโทษนี่อ่ะญาติกันเขากอกมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนโอเคเอาไปเบิ่งบทลงโทษกัน ลมซ้อนลมซ้อนลมซ้อโอ้โอ๊ยไปก่อนโอ๊ยไปก่อนโอ้ยไปก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำอะไรคุณเป็นอะไรบ้างคุณเป็นอะไรบ้างให้ผมช่วยได้ไหมให้ผมช่วยได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะลูกพี่ใจเย็นนะใจเย็นนะ ตากหรือเปลฮุ้ยสึกยังไงบ้างฮู <S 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 ้สึกย oh ังไงบ้างฮู้สึกยังไงบ้างพี่ก็ก้อยหน่อยอุ้ยอันตรอะไรอ่าคือทุกคนตอนนี้บนบิวอ่าจะพาทุกคนมาสัมภาษณ์อ่านักกีฬาที่เล่นเกมไม่นี่ว่าเจ้าฮู้สึกแนวไเรโอเคใหญ่้สึกแนวาไหร่ฮุ้ยสึกเต้นม่วนไลโอ้แบบแนวไหร่ซีดใจแล้วอันนี้เดี่ยฮุ้สึกแนวไหรม่วนแบบ เก็บกีหลังบนไลายบนไล่ทุกคนม่ได้บวไลา นั่นเป็นการลินกิจกรรมของทีมงานวอนวิวฮะน่ะลินกิจกรรมอ่าสำเร็จแล้วแต่ว่าตอนนี้วอนวิวอ่าจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองวอนวิวเด็ดโอเคตอนนี้วอนวิวจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนโอเคบาย